หมุน หมุนให้แน่น ชึบ อ่า นี่ ปึ๊ก ว้าว แสงคือกระจายทั่วถึงมากเลยตัวนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามารีวิวตัวนี้เลย เป็นไฟใต้สระของ Intex นะคะ มี สอง แบบเลยนะคะ แบบที่ หนึ่ง ใช้กับเครื่องกรองนะคะ ตัวนี้ใช้แรงดันของน้ำไม่ต้องใช้ไฟ ไม่ต้องใช้สายชาร์จอะไรให้ยุ่งยากเลย ส่วนตัวนี้เป็นไฟติดขอบสระนะคะ เป็นระบบแม่เหล็กด้วยไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากเลย เดี๋ยวเราพาไปดูวิธีการติดตั้งและการประกอบกันดีกว่าค่ะ ใช้กับตัวนี้เลยในเครื่องกรองก็จะมีตัวนี้มาให้อยู่แล้วนะคะ เป็นตัวหัวจ่ายน้ำออกนั่นเอง เราแค่หมุนกับตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ นี่ปึ๊บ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 อ่านี่เลยนะคะ นี่เราต้องหมุนให้ตรงล็อกก่อนเราจะเป็นแบบนี้เลยนี่ปึ๊บนี่ เดี๋ยวไปติดตั้งตรงสระให้ดูเลยนะคะ นี่นี่ก็จะเป็นน้ำกำลังพุ่งออกนะคะ ตรงเครื่องกรองเนาะเดี๋ยวเพื่อให้ความสะดวกเนาะอ่ะปิดเครื่องกรองก่อน เราต้องปิดเครื่องกรองก่อนอ่ะพอปิดแล้วนี่ เราก็แค่ นี่เอาตัวนี้เสียบเข้าไปเลยเพราะว่ามันจะมีรูให้อยู่แล้วเนาะปึ๊บหมุน หมุนให้แน่นชึบ หมุนให้แน่นเลย โอเค พอหมุนเสร็จแล้วเราก็เปิดเครื่องกรองได้เลยอ่ะ อ่านี่ ไฟก็จะติดแบบนี้เลยเพราะว่าเขานี่ใช้แรงดันของเครื่องกรองนะคะ คือก็รู้แล้วว่าน้ำมันแรงก็เลยต้องใช้แรงดันของน้ำจากเครื่องกรองไฟก็จะติดแบบนี้เลยเพราะว่าตัวนี้นะไม่ต้องใช้สายชาร์จให้ยุ่งยากเลย เพราะว่าตัวนี้ทำงานเองด้วยน้ำนั่นเองนะคะ คือแรงดันของน้ำนั่นเอง เดี๋ยวไปดูตัวที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะเป็นตัวที่สองเลยนะคะ เป็นไฟใต้น้ำระบบแม่เหล็กเลยตัวนี้นะคะสายของเขาเนี่ยคือยาวด้วยกันหกเมตรเลยนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะสามารถเคลื่อนย้ายตามสะดวกได้เลยนะคะ นี่เราจะแยกให้ดูปุ๊บอ่ะเห็นไหมแยกออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าไฟตัวนี้ใช้ได้สำหรับเฉพาะสระ Intex เท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันดีกว่านะคะ นี่อ่ะปุ๊บ นี่เลยนะคะนี่มันจะมีด้วยกันสองฝั่งคือฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะมีสวิตช์เปิดปิดใช่ไหมกับฝั่งหนึ่งคือจะไม่มี เราเอาฝั่งตัวนี้นะคะ เอาไว้ด้านนอกเลย นี่แล้วก็แปะไปอย่างนี้แนบไปเลยนะคะ และอีกข้างตัวหนึ่งคือข้างในก็เสียบไว้กับตรงนี้ ปุ๊บ เห็นไหม ติดเลยนี่ สามารถเคลื่อนย้ายได้เลยว่าจะติดตั้งตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กให้ดูกัน อ่ะเสียบเลย ปึ๊บ อ่านี่นะคะก็จะมีสองปุ่มแบบนี้เลยคือปุ่มตรงนี้คือฝั่งขวาก็จะเป็นปุ่มที่เปิดไฟข้างในสระส่วนอันนี้คือเปิดไฟข้างนอกเดี๋ยวมาเปิดไฟข้างนอกให้ดูกันปึ๊ก ว้าว ตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีได้เองด้วยนะคะนี่หกสีเลยนะคะ ตามสะดวกสบายของเราเลยและตัวข้างในปุ๊บพอเปิดไฟข้างในนะ เห็นไหมไฟก็จะสว่างแบบนี้เลยนี่เลยนะคะมาดูกัน คือไฟข้างในเนี่ยคือเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีอัตโนมัติเลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปกดหรือว่าไปเปลี่ยนไฟให้มันแบบว่าหลายๆทีนะคะนี่หรือว่าถ้าอยากปิดปิดได้ไหมปิดได้นี่แค่นี้เลยนะคะหรืออยากเปิดก็แค่นี้เลยสว่างมากคือแสงคือกระจายทั่วถึงมากและตัวนี้ไม่ช็อตกันไฟแล้วเป็นไฟ แอล อี ดี คือประหยัดไฟแน่นอนนะคะเขาคิดมาให้แล้วของ Intex นะคะแม่จ๋าสะดวกสบายมากใครที่อยากได้นะคือต้องจัดแล้วใครสายปาร์ตี้นี่คือต้องมีแล้วเพราะว่าแสงสวยมากนะคะนี่ ก็จบไปแล้วนะคะก็รีวิวไปแล้วนะคะเป็นไฟแรงดันน้ำกับไฟระบบแม่เหล็กใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถทักมาหาเราได้เลยตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่สนใจเมนใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้ค่ะ
สำหรับท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อสระน้ำ Intex สามารถ add ไลน์ at family pool day เข้ามาได้เลยนะ มีตั้งแต่รุ่นเล็กนะครับผมไปถึงรุ่นกลาง แล้วก็รุ่นใหญ่สุดที่สามารถทำงานระเบียงรอบสระได้ตั้งถาวรได้เลย ดูแลง่าย ใช้งานง่าย ราคาย่อมเยาสามารถ add สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ